ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงครับของกุดเมืองฮามครับ ชาวบ้านก็สิใช้ทางเส้นนี้ในการสัญจรไปมานะครับ สัญจรไปมานะครับ จะอยู่ใกล้ กุดจะอยู่ใกล้กับวัดนะครับ เด็กน้อยก็สิมา หรือชาวบ้านก็สิทำมาหากินครับ ด้วยการ ตกเบ็ดนะครับ หรือว่าใส่มองหว่านแหก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับก็จะเป็น กุดนะครับ อยู่ใกล้แม่น้ำครับ ผมสิพาไปเบิ่งไกลๆครับ แม่น้ำ อันนั้นจะเป็นถังนะครับ ถังน้ำ อ่าถังน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ สามถังนะครับ บรรจุได้หลายหมื่นลิตรเลยครับ อันนี้จะเป็นแม่น้ำนะครับ อยู่ริมแม่น้ำนะครับ ปึ๊บ นี่ครับก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ นี่ครับ เป็นแม่น้ำกุดเมืองฮามนะครับ ที่ไทบ้านใช้ สำหรับทำมาหากินนะครับ กะสิประมาณนี้ครับ บรรยากาศ นะครับ บรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับ บรรยากาศดีครับ เหมาะสำหรับตั้งแคมป์นะครับสำหรับคนที่จะมาตั้งแคมป์นะครับ ก็ ถือว่าดีนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ ดีมากนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ